Flowey is not a good life coach. Flowey ไม่ใช่ life coach ที่ดี Chapter 1 Original Story by Unrest Jade Comic by The Fluffy Slipper ตอนที่ 1 ต้นฉบับเรื่องจาก Unrest Jade Comic โดย The Fluffy Slipper Flowey is not a good life coach Chapter 1 ตอนที่ 1
พวกเราอยู่ที่นี่กันมาสักพักแล้ว มันเงียบแปลกๆฮะ เขาเงียบมากเลย เดาว่าแม้แต่พาเพรัสเองก็มีช่วงเวลาที่อยู่นิ่งๆสักพัก มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีฮะ เรื่องราวที่ต่างออกไปเป็นสิ่งที่ดี และสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับพาเพรัสเป็นอะไรที่ดียิ่งกว่า รู้ไหม มันก็สักพักแล้วละตั้งแต่ที่ฉันทำอะไรแบบนั้น เฮ้ยพาเพรัส
ว่าไง
นายเป็นโครงกระดูกที่ฉันชอบที่สุดเลยนะ
แน่นอนสิ นายก็เป็นดอกไม้เวทมนต์พูดได้ที่ฉันชอบที่สุด
<laughs> โอ๊ยแย่จัง ถ้าฉันมีเลือดแล้วก็ฉันคงหน้าแดงไปแล้วล่ะ
ดอกไม้กับเลือด มันฟังดูไม่ดีเลยนะ ฟาวี่
<laughs> ใช่ มันคงจะแปลกหน้าดูเลยนะ <laughs> อ้ายพาเพรัสนี่ทำให้ฉันแปลกใจได้ตลอดเวลาเลย ไม่เหมือนกับเจ้าตัวอื่น แบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบหรอกนะ พาเพรัสพวกเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมะ
ใช่เลย พวกเราเป็นคู่หูที่สุดยอด
ฉันดีใจนะ